พี่น้อง อายบอกห้วนห้วนพุ่นนะมึงดู อุ้ยพุ่นนะ สวัสดีครับลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้พาพี่พาน้องมา เฮ็ดเนื้อย่างพี่น้อง นี่ครับ ได้เนื้อสันข้อมา งามๆเลยครับ ลุงอ้วนสีย่างกินกับตำบักถั่วครับมื้อนี้ อ่ะเบิ่งวิธี สูตรของลุงอ้วนครับ กับมักไผ่มักมันพี่น้อง อันนี้ผงนัวนะครับ แล้วก็มีหยอเกลือนิดนึงครับพี่น้อง เกลือจะใส่หลายนะครับธรรมชาติของเนื้อเนี่ยมันเข้มอยู่แล้ว แล้วก็ ซอสฝาเขียวครับ ฝาเขียวลงไปเล็กน้อย แล้วก็ คั่นเลยครับมักเข้ากัน
ใส่กระเทียมด้วยจะได้หอม
อันนี้ลูกอ้วนใส่กระเทียมไปแล้วครับ บุบบุบกระเทียมลง ฝนกระตกพี่น้อง ก็เลยคืออยากเนื้อย่างครับ <laughs> ตำบักถั่ว นะ แล้วลูกอ้วนเอาไปย่างครับ รอจะข้าวนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง นะครับ ฝนตกลิ้นแซะๆเลยครับ เบิ่งบรรยากาศทางผลพี่น้อง บ้านสวนครับ ติดกับหนองน้ำ คนโลกแบบคุณจะเป็นหนองน้ำครับ มา ทีมงานกำลัง ย่างครับ ลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
อ่ามื้อนี้กินย่างเนื้อนำกันตำบักถั่วบรรยากาศดีๆมื้อนี้ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ตำบักถั่ว ฝน <laughs> อ่าเบิ่งดูวะเนี่ยบ้าพี่น้อง เอาพริกเบิ่งดูลุงเป็นไงฟังทางพุ่น อ้าวไก่ได้การแล้วพี่น้อง ไอ้ลุงเพิ่นหัน ลุงว่าบ่นั่งกินน้ำว่าซั่นว่าสิเอิ้นเพิ่นนั่งกินน้ำอยู่ ว่าเมนู เมนูนี่ ล่อก้อยนะลุงเนาะ ล่อก้อยอ่านี่ครับหั่น อันนี้เป็นเนื้อเนื้อสันคอครับพี่น้อง ที่มีติดเอ็นติดมันนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ หั่นไปกินกับตำถั่ว อ่ะ ไป จะแซมกันพี่น้องมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหมองทุกวันครับพ่อพ่อกับลูกอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นเมนูบ้านๆครับพี่น้อง ตำบักถั่วครับปิ้งเนื้อครับ นี่อายห้วนๆพี่น้อง อายบักห้วนห้วนพุ่นนะมึงดู อุ้ยพุ่นนะ ย่างแบบกำลังกำลังกินเลยครับ เห็นอายป่ะพี่น้อง อ่าเอาให้ตากล้องชิมก่อน ตากล้อง เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยว้า มา พี่น้องแซ่บกับลุงอ้วนครับ ตำหมักทั่วกับ เนื้อย่างครับอ่ะเอาลงทีเนาะ อุ้ย วันนี้ลุงอ้วนได้เนื้อสันคอมาพี่น้อง เอาเนื้อสันคอมาย่างครับ จะเหนียวมั่ง นิดๆหน่อยๆ เหนียวกรุบๆเลยพี่น้อง เอาข้าวเหนียวไปไหน ตากล้องหยิบข้าวเหนียวให้หน่อย <laughs> เรื่องข้าวเหนียวพี่น้อง อ่าอ่ามาแล้วครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิมพูดอายห้วนๆพี่น้อง โอ้ฝน <laughs> มื่อนี้เริ่มบอกพี่น้อง ฝนตกพร่ำๆเมื่อนี้ มื่อนั้นเคยมาถ่าย มุมนี่แหละครับ มื่อนั้นฝนตกแบบนี้แหละอ่ะ เอาเลยนะพี่น้อง หิวแล้ว ตำถั่วกับเนื้อย่าง อืม อืม อืม
กินหอมแดงก่อนเลยนะ
กินหอมแดงก่อน มี เอฟ ซี บางคนเพิ่นว่า ลุงอ้วนเอาหอมแดงมา มาโชว์สิคือบ่กินเนี่ย กินอยู่ครับ <laughs> ตาลุงอ้วนเอามาถ่ายคลิปแบบมันงาม
อร่อยไหม
อืม อร่อยครับ ครับ อืม เนื้อต้องกินร้อนๆนะพี่น้อง ขึ้นไปให้เย็นเหนียว มามามาพี่น้อง หาข้าวหาน้ำกินกันครับ อืม
ทักมาเลยล่ะ
จอกรอไปก่อน เจ้าที่มากวน <laughs> หอม นวลมักแบบกำลังดีครับ อืม ตะกล้อง อืม ให้ตะกล้องชิมครับ เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย อืม ไม่เหนียวใช่ไหม
ไหนไหน
อืม
ไม่ใช่นะ
ตำตัว เผ็ดกำลังพอดีเพื่อ ว่าสิไปหาประกอบ มาตำเซลทัว ประกอบมัด อืม มันนุ่ม บนเหนียวแห้งพี่น้อง มันมักกำลังพอดี ปลา พี่น้องจะไปใส่เกลือหลายนะ เวลาหมักเนื้อ เพราะว่า <coughs> ขออภัยครับ ก็โดยธรรมชาติเนื้อแล้วมันมันสีเข้ม คันเราใส่เกลือหลาย เดี๋ยวมันเอาไปอยู่ครับ อืม สาลี่เอาไหม เอาเนื้อไป เห็นมือด้วยเนี่ย น้องชื่ออะไรนะ สาลี่ หลานครับหลานหน่อย <laughs> พี่น้อง อะมันกี่คำเลยพี่น้องวันนี้ทุกวันมากครับฝนก็ตกเอาเงาเงา อืม อืม ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง อืม
หนาวหนาวแบบนี้ต้องกินกับเนื้อย่างร้อน
อืม ตากล้องมาว่า อากาศเย็นๆอย่างนี้ กินเนื้อย่าง เข้ากันครับ อืม อืม ฝนเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เอาเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ตำบักถั่วครับ กินกับเนื้อสันข้อย่างย่างมากกำลังพอดีครับพี่น้อง นัวๆกำลังนุ่มๆเหนียวๆหน่อยนึงแซ่บ กับผักคุณหนาคุณตาดี ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็ฝนตกพี่น้องอากาศหนาวๆก็เสียงรบกวนหลายครับปอกแป๊กปอกแป๊ก เกรงใจพี่น้องนะครับเนาะ ตาลุงวันอิ่มแล้วล่ะ จังไดล่ะกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับฮักกันแพงกันกับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลุงอ้วนในเด้อครับทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับจากลากันด้วยบรรยากาศฝนตกลิ้นหนึ่งสี่เลยพี่น้องวู้คักๆครับสวัสดีครับ ปูนปูน